พระเอกสายบุญของเทรกลัฟมอบห้องน้ำให้น้องในโรงเรียนที่ห่างไกล พระเอกสายบุญของแท้สำหรับกลัฟคณาวุฒิไตรพิพัฒนพงศ์ที่มักจะเห็นหนุ่มกลัฟใช้เงินส่วนตัวไปทำประโยชน์ด้าน ต่างๆทั้งบริจาคให้โรงพยาบาลให้ทุนการศึกษาน้องๆที่ขาดแคลนการมอบอาหารเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้ที่ขาดแคลนและล่าสุดกลัฟและครอบครัวได้มอบห้องน้ำให้กับโรงเรียนบ้านหนองไก่ต่อตำบลหนองสโหนอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลมากโดยเมื่อหนุ่มกลัฟรู้ว่าอาคารเรียนของน้องๆโรงเรียนบ้านหนองไก่ต่อไม่มีห้องสุขาทำให้น้องๆต้องเดินไกลเพื่อจะไปเข้าห้องน้ำบางคนถึงกับต้องอดทนรอจนหมดคาบเรียนและเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมาหนุ่มกลัฟพร้อมครอบครัวได้เดินทางไปที่โรงเรียนบ้านหนองไก่ต่อตำบลหนองสโหนอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อมอบห้องน้ำที่สะอาดและถูกหลักตามเกณฑ์แถมการไปครั้งนี้กลัฟไม่ใช่แค่มอบสุขาเท่านั้นยังมอบทุนการศึกษาและเลี้ยงอาหารกลางวันน้องๆด้วยทำเอาน้องๆกว่า 100 คนต่างยิ้มด้วยความสุขคณาวุฒิไตรพิพัฒนพงศ์เกิดวันที่ 4 ธันวาคม พ.ศ. 2540 ชื่อเล่นกลัฟเป็นนักแสดงนายแบบนักร้องชาวไทย สังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 มีผลงานเป็นที่รู้จักจากการได้รับบทไทยจากซีรีส์เรื่องทานไทยเดอะซีรีส์เกลียดนักมาเป็นที่รักกันซะดีๆและเป็นนักแสดง ไทยคนแรกที่มีภาพขึ้นจอดิจิตอล The Panoramic at Central World จอ LED Glass Wall ทั้งแผงของศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เขาเป็นบุตรชายคนเล็กของครอบครัวมีพี่สาวหนึ่งคนเขามีชื่อเล่นเดิมว่ากัฟที่มาจากชื่อบริษัทบิดาโดยการนำเอาตัวอักษรข้างหน้า GUP มารวมกันเป็นคำว่ากัฟโดยภายหลังเปลี่ยนเป็นกลัฟเพื่อต้องให้ชื่อมีความหมายโดยคำอังกฤษว่า GULF แปลว่าอ่าวสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบูรณศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีภาควิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีซึ่งเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2563 ณ ไบเทคบางนาโดยมีแฟนคลับมาร่วมแสดงความยินดีกว่า 4,000 คน